อาจจะมีกลุ่มบุคคลต่างๆนะครับที่อาจจะไม่ได้สร้างความเข้าใจในเรื่องราวของอัลอิสลามมากนัก
ครับ
นะครับนี่ก็เป็นประเด็นหนึ่ง
คือบางทีเรามุสลิมเราเองเนี่ยสร้างความเข้าใจผิดด้วย
อ่าก็มีคำถามเกิดขึ้นสมมติทำงานอยู่บริษัทเดียวกัน
อ่า ครับ
ทำไมคนนั้นไปกินอันนั้นได้คนนี้กินไม่ได้
อ่า นั่นแหละ
ทำไมคนนั้นไปคุมผมได้คนนี้คุมไม่ได้
อืม ก็เนื่องจากว่าตัวเรานี่แหละที่ทำให้คนเข้าใจอิสลามผิดๆอย่างเช่นอ่าซองมัสยิดเนี่ย
ครับ ครับ
ซองมัสยิดเวลางานมัสยิดเนี่ยเราแจกเขาทั่วเลยนะ นี่งานมัสยิดนะแจกแจกแจกทั่วเลยพอของเขาแจกแจกซองประปา ไม่ได้ เขาก็จะมองว่าไอ้ไอ้พวกนี้นี่ไอ้พวกเข็มนี่
ทำไมเข็ม
นะ เอาแต่ได้
<laughs> ไอ้พวกเข็ม
ไอ้พวกเข็ม จริงๆเราต้องชัดเจนว่ามุสลิมถ้าจะงานมัสยิดสร้างมัสยิดอะไรเนี่ยนะ อย่าไปเอาจากเขาอันนี้ไปยื่นซองเต็มเลยพอได้ซองมาปึ้งหนึ่งอ่าอยาก อยู่ในมัสยิดก็เป็นกรรมการมัสยิดได้หน้าได้ตามาซองปึ้งเลยรู้จะแจกใครแจกเพื่อนร่วมงาน คนที่ไม่ใช่มุสลิม การสร้างมัสยิดเนี่ยนะ เงินต่างศาสนิกใช้ไม่ได้ห้ามเอามาใช้ในมัสยิดแต่ถ้าเกิดว่าเป็นค่ายอบรมเป็นอะไรอันนี้ไม่เป็นไร
ครับ
แต่ถ้าเกี่ยวกับมัสยิดศาสนสถานของเราเนี่ยไม่ได้แต่อันนี้เวลา งานมัสยิดแจกทั่วเลย
อ่า
เขาก็ใส่ซองมาใส่ซองมาเก็บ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 
แต่พระป่าเขาเป็นพระป่าการศึกษาล่ะได้ไหม
คือถ้าการศึกษาไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่าก็พระป่าแล้วก็ลากเข้าวัดเนี่ยอันนี้ไม่ได้
อ่า อ่า คือต้องต้องบอกกับพี่น้องผู้ศรัทธาแบบนี้ว่าเราก็ต้องพยายามสร้างความเข้าใจด้วย
ครับสร้างความเข้าใจครับ
ในเรื่องตรงนี้นะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปคือเราเนี่ยอาจจะทำงานร่วมกับผู้อื่น
ครับ
ในฐานะสังคมพหุวัฒนธรรมแต่เราเองก็ต้องถ้าเกิดเราทำอะไรไม่ได้แล้วเราก็อยากให้เขาไปทำในสิ่งที่เราทำไม่ได้
อืม ใช่
นะครับ